เจ้า นั่นเห็นว่าไฟยิงนำไปแล้วครับ3 ตัว เอาลุ้นกันครับแต่ว่าตาเราสิเด็ดตัวใหญ่บ่ นั่นน่ะได้แล้วครับนำไปแล้วครับโอ้โห ได้แล้วแน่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 
เอาไปแล้ว เอาไปเอาบักไงได้จบจบ
ไป
ไปเด้อ
โอ้โห ไม่ยังเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยนี่เฮ้ย อ่ะวันนี้ครับ แม่มาสินเจอกับปรมาจารย์ครับของแท้ครับพี่น้องวันนี้ ระดับได้เงินเดือนครับพี่น้องวันนี้สีมาแท่งครับปรมาจารย์ของแท้ครับจากเสียโก้ครับ นี่
ปรมาจารย์บ้านเลือก
ครับ วน วางสันตีทางนั้นไฟ ยิ่งครับทางนี้ไฟซ้ายครับรุ่นบึกเบิกครับพี่น้องนี่ เอาพ่อไปซุ้มทานกันไปเราเด้อลุงบัดนี้เด้อ
อาจารย์เขาบ่ทันได้มาอยู่
อาจารย์มาได้มาดอก
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ท่านไหนมา
แมนครับ
ท่านมาเอาแท่งขาครับ
ปล่อยให้ไฟยิ่งครับกับรุ่นบรมอาจารย์ครับ เอาเราเบิ่งครับพี่น้องสิได้ยักโตบ่พี่น้องเลย มีปลาไหลบ่พี่น้อง มีหอดแกนบักม่วงมีหูบ่
บ่เลิกดอก
มีตอบ่
นี่เห็นบ่นี่มันไหลลงฝุ่น นี่ไหม
เป็นหูปลาบ่
ฮะ
หูปลาติ
แท่งมันก็นะ
เอาไหลเบิ่ง คุณลุงก็แห้งดีเลย
เอาเอาบ่
หมดแล้วละ
เอาอยู่ เอาบ่
เอาปะนะลุงว่าเอา
เอาติ
เอาถังมา
ให้จอยทางเสีย
เอาหน่อยหน่อย
แม่น
มันสิรอดมันสิรอดให้
เอาถังสีก็ได้เอาคู่เอาถังกันนะมันเฮ้ยจ้อยนั่นดิถังดำๆนั่น ใส่อีกแล้วพี่น้องเห็นว่านั่น นี่เห็นสีแล้ว ไฟยิ่งนั่นไปแล้วครับ2 ตัวไฟไส้ซื้อคู่น้ำกลนครับ เอารุ่นกันครับมันนี่แม่วัคซีนเจอแบบปรมาจารย์ครับไฟยิ่งนั่นไปแล้ว2 ตัวไฟไส้ยาน้ำกลนครับซื้อคู่น้ำพร้อม
น้ำกัน เอาใหญ่ละแท่งมัน
เว้าให้เพราะให้ตาหัวซื้อดอกเพราะเราต่ออายุไป20 ปี30 ปีบนตัว เจ้า นั่นเห็นว่าไฟยิงนั่นไปแล้วครับ3 ตัวเพียนยิงมาแล้วครับแต่ไฟซ้ายเหลียวเบื้องหน้าซื้อครับเอาจัดไป ไฟยิงนั่นไปแล้วครับ ไฟซ้ายไปทางไหนเนาะกูจะได้จักตัวแล้วว่า เอาเราดังแท่งไว้ได้ป่ะเนี่ย
เราว่ากูแท่งน้ำกลนมันเราว่า
ว่าไปยังออกหน้าก็ได้ตาม เอาพูดซอยกันครับมันต้องมีละปลาไหลบ่มีหน่อยก็มีหลายละพี่น้องเอาไฟยิง พี่จอย เนี่ยนักกับมักแท่งตี
ยังขึ้นยังแท่งทางทัดผม
นี่พ่อแล้วครับเอาแล้วลัด มาแม่ไฟใส่เจ้าสิบ่ได้มูยักตัวเด้อตา เอาเราลุ่นทางนั้นครับปุ่นเอาเฮ้ยจึ๊บ
หัวปลาคอตัวคือจังไหนหัวหยัง
ใส่ปลาหยังงูโอ้ย
โอ้จับ
เอาแล้ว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  งูโอ้ยได้แค่เสียวพี่น้องไฟ
ปลาคอก็ออกตื้นปลาคอก็ตื้นพ่อ
ปลาคอกระตื้นว่าตาโอ้ยยังสี่แล้วปลาเริ่มมาเรื่อยๆเพิ่นมักมวนตัวนี้ จัดไปครับพี่น้องปุ่นโยนไปให้ตาทุ่นมือใส่ถังนี้ไปก็ได้
เอาใส่หม้อแดงปิ้ง
แมน เอา โอ้ยรอไปเรื่อยๆต้องมีละ อันเดียวตัวหนึงโอ้แต่แนวเดียวพี่เนี่ยโอ้ยหลายครับแต่แนวเดียว
ปลาตัวอยู่เหนียวไปว่าหั่น
เอาแล้วครับ เอาไปครับเอ้ยไฟใส่แล้วครับตัวหนึ่งครับเอา บ่น้อยนานแล้วครับบ้านนี้เอาสะสมไปเรื่อยๆครับ แม่นำมาห่างแล้วพี่จ้อยว่า เอาเจ้าน้อยก็ติดไปแผนกถือเอา
มันแท่งสวยๆมันบ่น่ะกันน้ำมันจะใส่ของกันสิแท่งหอด ตัวน้อยเนาะ
เอาเดี๋ยวก็จะพอตัวนี้ดอก
นี่ลูกแม่นี่เด้
เนี่ย
มันลูกแม่นึง
เอาจังได๋เราสิบ่ชนะเนาะ นั่นนั่นนั่น
บ่อยู่แล้วตั้งรางกูเอ้ยมันก็อยู่พี่แล้วปลาไหล
เห็นบ่เห็นหูบ่
จักละมึงแล้วก่อนปลาไหลล่ะ
อ๋อ โอ้พยายามมันหูงูอยู่ งูปลาไหล งูปลาไหล แม่น มันบ่มีตมปลาไหลบ่อยู่เลิกดอก ห่วยเป็นในทางนั้น
ระวังมันเป่าตาเอาเด้อวางมือคักขบยัง
แม่นปลาบ่คือแม่นหยังนี่ มันหัก เอาแล้วครับ
มันแห้งแสดงว่าแม่น
มันแห้งเอาเสียมก่อน
เสียงปันใส่
เสียมอยู่หั่นละ
ถ้ามันมาเป็นงูปลาก็อยู่ได้บ่มีจักแนวเป็นตะขาดอยู่เด้เนาะ
บ่แม่นกางเกงในหมู่มาช็อตปลาตัว
จังว่าคือมันสิแม่นจังซั่นบุ
มันถือหัวยาง
พี่เลี้ยงหูมันไหมเพียหูมันปูดอกแม่นอยู่ดอกตา แม่นอยู่
แม่นบ่เนาะบัดนี้เสียงบ่ควรเอาโลดเลยมันเขียน
อ๋อ
อ้าวเสียงบ่มาคดล่ะ
เออเออโอ้นักเลงพอกันแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย เนี่ย มีแต่
เอ้ยมันก็แจนเนาะหม่องที่หน้ามันแหม
เออมีแต่หมู่นักเลงแบบปรมาจารย์เด้อพี่น้อง หมู่รุ่นนี้มีแต่กินยาปันดงล้วนๆครับ
ไปไป ยกไปท่วนจังเอา
เอารุ่นกันครับแต่ว่าตาเราสิได้ตัวใหญ่บ่
ถ้าบ่แม่นคือเต็ม
เฮ้ยหาหัวยากัน
มันบิดแหลมเด้อ
เอากางเกงในบ่มีอันบิดแหลมดอกตา
แม่นบ่
หาหมู่กางเกงในมาสาปลาปีไก่นี่
หัวกางเกงในบ่ดีนะ
แม่นบ่ดินเอารุ่นกันครับ
ลองเบิ่งเนาะ
น้องเบิ่งแต่ว่าซ่องครับบ่ได้ถือดามเสียมมา
เพิ่นว่าเพิ่นคักแต่ได้ล่ะ
โอ้ยมันธรรมจารย์มันนี่
ปูวะ
นี่มันถือกูติ
ปลาไหลนั่นละ
แกบ่ติ
พอไปพอไป ตัวตึงอยู่พะนะพ่อแล้วพอเด้อเอายิ้มได้แล้วตานั่นเดี๋ยวหางมัน อันหางมาเห็นแล้วเห็นโตแล้วพี่น้องเห็นโตแล้ว นั่นๆเห็นโตแล้ว
อย่าให้มันขาดเครื่อง
แมนอ่านเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง
มันมีสมทาง
มาแล้ว
มีตมอยู่
เป็นไงรุ่นปรมาจารย์เด้มันธรรมดาได้อพี่น้องพุ่นโอ้ย
โอ้ถ้าผมจักว่าปลาไหลถือจังได๋ล่ะแท้
สั่นแล้วมันสิต่างกันอยู่ตัวกับแท่งยามคืนมันบ่ได้
แม่นกลางคืนก็ยึกอยู่เด้
แน่ สั่นน่ะได้แล้วครับนำไปแล้วครับโอ้โห นี่เซียนของแท้ครับรุ่นปรมาจารย์ครับฮะ
กลางคืนก็ยึกคือกัน
เนี่ยบ่แม่นที่แท่งนำเด่นบ่
เออหดยาวคือกัน
นี่จัดไป บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่ผัวก็เหี่ยวฝืดเพิ่นว่าเอา เล่นไปเรื่อยๆครับหาได้ไปต้มไปอ้อมจัก แน่บ่ค่อยๆนี่ก็หูยินติเดี๋ยวนี้ฮะ สำคัญไว้สร้างตัดผมนี่ก็เด้ อ่ะจัดไปครับ
เอามันเอาบ่ซื้อมัน
แม่นอยู่มันลม หัวอยู่ ต้องมีแห้งกันพี่น้อง
ลาติ
หลาย
หัวพะใหญ่บ่ได้
เอาวางเบิ่ง รุ่นปรมาจารย์มันเด้อเพราะว่าจะมันถึกใส่แน่แล้วบ่ได้หมุนไปน้ำเหลี่ยมแล้วว่า อ่ะลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้อง EP 2ครับ
มันสิขึ้นสูงพุ่นล่ะ
แม่น
เตรียมไว้แล้วเด้อครับเตรียมแล้วเด้อ
กดน้ำรถ
คนอย่างเดียวเด้อแล้วว่า
คนอย่างเดียวเลยเด้อ
กดน้ำรถ
มันอยู่นี่
แม่นนั่นเดี๋ยวลงไปทางนั้น
ว่าถ้ามีอย่างด้วย
ได้แล้วแน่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 
ว่าได้
แน่แน่นั่น
มาจะปล่อย ห้ามปล่อยห้ามปล่อย
ลงไปเอ้ย เฮ้ย
มันคือพวก
ออกกันว่ามาหันออกจากหู
แม่นนี่ล่ะ
หูแล้วดงเลยมันบ่เลิกก็ยังว่ามันมีมันบ่อยู่ดอกมัน
นั่นเห็นบ่เอาแหลมให้ลูกเหมือนกันน่ะ
แทงบ่แม่นซื่อๆบ่แม่นนั่นมึงแน่แม่มองไหนมันมียังแทง
นั่นเป็นไดเออ ใช่เราว่ากูจกตมฟาดกันนะนี่พ่อใหญ่เราสิว่า
พะใหญ่แล้วว่าไก่แล้วไก่มันไก่สิได้แหลมแล้วแล้ว
เห็นโตซะก่อนยังแทงได้ไหม
เอา เห็นหูก็บ่ยากหรอกเนาะ เอาเบิ่งอยู่เรื่อยครับ
แหลมแล้วล่ะ
เป็นสองสั่น
แม่น แต่ว่าได้ละตัวนี้
หามาหูไหมตา
เป็นตะเมียนป่า
นั่นลูกมันไหลอยู่ในยัวๆอยู่ ที่ไหลไหลลูกมันไหลไป
ว่างูปลาสิบ่กินติ
แต่ผมชิมได้ว่า
เอา
มาสาปลาอยู่นี่
เรื่องเขาสินั่นหมู่เด็กน้อย
ลุงว่าฝากเห็นว่ากินก็สิถ่ายตัดผมบ่นะ
เขาถ่าตัดผมกับถ่ามาสาปลาเด่นอยู่เนี่ย เขาสิเผาร้านตัดผมเนี่ยว่าบ่มีคน
ฮะรุ่นหุ่นเห็นว่าเห็นหูบ่นั่นนี่หูนั่น
ดังอ้วกอ้วกอยู่นี่พี่น้อง
นี่ไหมอยู่ปลาผือนี่
ไม่ยังละดังตุกตุกอยู่นี่ปลาตัว
ไม่ถือกหนูผูกติ
เถือกหนูฟูติ
อันนี้มองพี่จ้อยจกบ่นี่
ไหน
นั่นหูนั่นเราอะอยู่ในเออ
มันเป็นหูพี่
อะไรห้อยมันออกแล้วจกข้างพุ่นแล้วทั้งพ่อมันออก
บ่น้องก็จกหันบ้านถึงเนี่ย
บ่แม่นกับบ่แม่น
ยังมันดังอ้วกอ้วกเลยมันฟงลงแล้วพี่น้องเอาจึ๊ก
มึง
เที่ยดีนะ
พูดทารุณมา
เฮ้ย
ระวังครับเตรียมจะเต้นคุบเด้อวงมานี่ละ
อยู่บ่ได้หรอกเนาะ หัวจัดจัดไป
แต่คนกะเรียนนี่
คนก็เลียนนี่มาแล้วทางนี้แล้วจะติไปอยู่ไหนติ
แต่ทีมีแหลมไม่ใช่กะยานอันนี้แหลมเอาสองยำปานนี้มันวะ
แม่นวะแม่นอยู่
แม่นบ่
จัก มันดังอีกวันนึงหันมันขัดเลย
แม่น บัดนี้
คือหลุม
เอ้า หันมันอยู่เด้
มันเนียนแล้วเนี่ย
หันมันเนียนแล้วเด้
ให้มันสวยติ
แข้งพุ่นมันเป็นมาจัง
มันอันนั่นเหรอเด้มันหันมันขัดมัน ผ้านี่แหลนอุ๊
แม่หยัง บ่แม่นบ่แม่น ไปอีก
ถ้าเพิ่งมันสวบออกมันเป็นกึกลึกมันอยู่ติ่งไว้แม่มันหันไหม
ถือว่าคักคือดอก
แม่นมันถึงหน่อยๆไหม
ถือปลายแหลม
มันเป็นดังกกก ก็ต้องมันเลย
มันหัน
แหลมมากจริง
มันไปเลยดิมันหัน
ที่แลนไปหาตาพุ่นบ่
สวยแล้วล่ะ สวยบ่คักสวยหน่อยๆแอนติกเลย
เป็นไงตา
ก็ว่าโดดออกเนาะ
มันสิแม่น
มันหัน
เดี๋ยวมื้ออื่นปั๊บเดี๋ยวผือตัวนี้ก็ตาย
โอ้ยบ่เหลือ
ตัวมันถือแข้ง
แข้งคักเลยให้
แข้งคักเลยให้
จักมันสวยเทียนหนึงเหรอดิ
หยอดเหี่ยวตูบสูบแซ่มื้ออื่น
แต่ว่าตะเกาขันมันสวยปึ๊บมันก็
คือจังขายหลายเอาเนาะ
แม่น
มันขันมันบ่
บอกไปแต่ตัวสั่นแต่ตาขายลายไปไหม
กันคุยรวยสิยาวเด้เนาะ
แม่นครับ ต้องอยู่บ่ได้แท้ๆแล้วนะมันตายโลดป้าพื้นตัวนี้ ยองมันตายก็มองโลด
แม่นบ่
แม่นบ่ตาแม่นบ่
สวยคือกันล่ะนี่
เอ้า
มองใด
มองไกลมองเก่าๆล่ะมอง
ว่ามันนั่น
แย่งใส่สันหลังมันลงเนี่ยมันลงเลย
มันจิ๋วหูกวางแต่พอมันบ่อยู่
ปืดโลดบ่ เอ้ามันในนี่ละในป่าพื้นนี่ละเออ
คนบ่เงาเลย
นี่ย่านบ่เสียง
จกเงาวะ เอาว่าบ่จกอ่ะ
เอ๊ะแท่งถืออยู่เรื่องนั้น
เดี๋ยวจะได้บ่อยู่เลย
จังว่ามันสิเป็นหูกว้างๆนะ
เออเอา
มึงก็คักอย่างนี้
เออ
ใส่กลางหลังมัน
แนวแท่งบ่เบิ่งเนาะ
เออ
แย่งใส่ขางมันเลย
ให้แม่นน้อยตาถอดได้ไปน้ำเหลี่ยมไข่เนาะตาเนาะ ก็ได้หมุนเขาหู้น้ำเนี่ย
ว่าเอาเนี่ยเอ็กซเรย์มานำ
เอ้ย
แย่เข้าไปในหูมันตัว
จังน้อยแล้วจังน้อยแล้วก็ว่าเอาเหลี่ยมเราสิว่าดิ
ยังล่ะ
เฮ้ยอีกแล้วไม่ได้ตา
เอาไปทางข้างหลังเงาพื้นน่ะ
ตายดิ
เฮ็ดได้บ่
เนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ดอก
เดี๋ยวก็ได้
เปลี่ยนมือบ่
อยู่แถวนี้แล้วตาไม่ไปใส่ดอก
ไม่ได้น้ำไม่ได้สานี่ละ ออกไปกันหน้า
มันตายมันอยู่พุ่นเลย ยังไปตกบวกเลย
แม่น
โผงมัน
บาดนี้
เป็นไดคือ
อันนี้แม่นบ่
เอาคนหันมือนะ
นานเอา
มาคน
มา
เจ้าน่ะนะลูก
นี่ เออเว้าดูไหลแล้วสิว่าเด้อเอา
มันคือแข้งเขาเลยทำจีก้นถึงสุด
เนี่ย
พี่ยกก้นพี่ไปเลย
เออสั่นแล้ว โอ้ยเขาใกล้ไว้ดำเตรียมหมูหัวดินี่ เอาลุ่นซอยกันครับ
ว่ามันปลาไหลแท้ๆแหละ
บ่ตัวกันบ่ตัวกันเป็นปลาไหลล่ะครับ
แม่น
คนบ่ตัวกัน
ลองเบิ่งจะเว้าดูได้แล้วเราจะรอเจ้าคนนี่ซื่อ
หากันตัวกันครับบ่ครับ
เอา
มึงคือมีน้ำแตกออกมาเนาะ
นั่นละหู้มันละลุง
นี่แหละหู้มันก็คัก
นั่นไหลเราเห็นบ่นั่น
อย่าไปงัดแหลมแล้วเด้อล่ะ
บ่ได้งัด ทำอยู่น่ะ
เมื่อทางมันซื่อๆบ่
ไปจังแท่งลงมาเด็ก
เมื่อสั่นแหละ
โอ้
น้ำแตกแล้วลุงน้ำแตกครับรุ่นกันครับพี่น้องมื้อนี้
มีตัวใดแท่งให้หมดตัวนี้
แม่นนั่นถึกแหลมได้ลุง
น้ำไป
น้ำไปน้ำไปน้ำแตกแล้วไหลจากแล้ว
ตะกอนหนูผูกกับบ่กอนเด็กกว่านี้ได้พี่น้อง
เอาแล้วมันเสร็จแล้วย้อนเจ้าบ่ดูแล้วเพราะเราใส่เจ้าอยู่นี่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเจ้า
เอาเอาไม่เอาบักงี้ได้จกจก
เอาอย่าคือบ่จกเอา
บ่ย่าน
เห็ดหูกวางก่อนนั่นแหละ
โอ้ยเอาบอกว่าคน
เห็ดหูกวางก่อน
วันได้ย่อถังมาแล้วที่นี่
เว้ยสองตัวพุ่น
เอาที่
บ่แม่น
ว่ามันถือแก้งถือบาดสอง
สองคือแม่นแท้คันที่ละคันบอกว่าแท่งมันแม่นมันถึงแล้ว
มัน
มึงถ้าคนแม่
มันขุดมันขุดมันขุด
มันขดดิ
แม่น
ตัวใหญ่ค่ะ
ดึงเอาเด้อ
ไป โอ้โห พุ่นโอ้พุ่นผู้แห้งถือครับ
แผลยักแผล
เบิ้งแผลสวยกันน่ะ
โอ้ยก็ได้สวยนะ
สองสามสุย
สามสาม
สาม โอ้นำไปแล้วครับไฟไส้ครับพี่น้อง ไฟยิ่งสวย
จะเผาถม
ถมเพิ่นรวด
เอาถมตัวถมจังไดเพิ่นสิด่า
เนี่ย
คนอีกดู
ตัวละเนาะ
ปลาไหลตัวนี้เห็นบ่
ไปก้นหมองอื่น
บ่ออก
เนี่ยฮะ
บ่ออก
มันตัวใหญ่บ่ออกเด้
แต่ว่าฮอดมืออื่นออกแท้
มันมาคดเลย
แม่น
แต่ว่าตัวนี้ออกแล้วเด้
ห้อยตุ่มมัน
สามห้คนเอาไหม
เอารอเบิ่งอีกครับพี่น้องเอาไปมาสิได้ต้มอีหลีเห็นบ่คัน
ได้ต้มแท้
เอาต้ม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 ออกเด้อแผนกหาหูหาไปพะเนี่ยจ้อยเจ้า จัดไปครับสิได้ต้มอีหลีเพิ่นว่า
เก็บลงไป
แม่งอ่ะ
เอา
แม่เลยสิ
มีหยังอีก เอาจับลงไปครับเอาเดี๋ยวนี้มาสูสีคู่ขี้ครับไฟไส้กับไฟยิ่งครับพี่น้องเอารุ่นนี้ครับสิเป็นหัวยางกางเกงในผู้ใส่หรือว่าหัวยางกางเกงในไม่ยิ่งครับเอา ลุยกันครับเอาไปไหมลุงก้นมานะลุงไปก้นก้นก้น เอาไปก้นก็ได้เอาเดี๋ยวพ่อโตไปไปเดี๋ยวเอาจัดเอาออกไปออกฮะ
รู้ติ
ไปแล้วติน้ำตาน้ำ
ตื่นนึงดอก
บ่ได้เลียดมันออกผลที่แถวนี้ละแถวนี้ละ
เลียดอยู่เอาเลย
เลียด
ไปหันละ
เอา
รัดรัดรัด
รัดในลุงเขาอยู่ทางนู้น
ไม่ยังอีก
เอารัดเด้อมาเนี่ยหูไปทางไหนหูไปทางไหน
ต้องหากันหา
แสดงว่าถึงหน่อยถึงหน่อย
ขึ้นโคกขึ้นโคก
ขึ้นโคก
ขึ้นโคอีหลี
ขึ้นโคกมา
ไปหูเก่า
ก้นลาดโดดเพียงลุงเดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่เจ้าก้นคือเก่า ก้นลาดเลยเพียงเดี๋ยวเจ้าก็ได้ก้นคือเก่าลุง
คอยแอบไปยืนยังเลยแท่งน้ำเขา
เงินเอ้ย
เอา
เอานำกันไป
เป้า
กูกะลาไปได้ทีเอาเล็กซี่มากูจอดังอีกเพียงกันบ่ พวกน่ะโอ้ยมันก็เก่าเด้ เอา ของแถลงครับพี่น้องปลาไหล
ไข่มันตินี่
ใส่หอยเชอรี่
หอยที่ว่ามันไข่ปลาไหล
เอาเด้อคนที่เป็นผู้โชคดีครับ แต่ว่าสุยเรียนขึ้นโน่นบ่บ่หันนี่
มันปล่อยไข่ไว้ที่สนุก
โอ้ยถือหน่อยพอบ่หันบ่อยู่ขึ้นโน่นบ่
พี่ขึ้นเอาพี่
ขึ้นโน่นไป
หาผู้ใหญ่คนนี้ ว่ามัน
มันต้องอยู่นี่ล่ะ
มันคู่กันอยู่นี่ล่ะ
ไม่ยังเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยนี่เอ้ย เออถือหางมันคือเราเอ้ยเอานำมาสูสีแล้วครับผู้หญิงเป็นฝ่ายแข้งครับพี่น้องผู้ฝ่ายจับมา สีละคู่ค้าสูสีกันแล้วครับพี่น้องโอ้ โอ้สีไหนแม่
ลูกฟุกติผู้บ่ใส่
<laughs> เขาแจ้งซื้อแล้วอยู่ไปน้ำก้นสิ
ได้กินตั้ง ได้กินตั้งสั่นเลยเว้ย
หากินตอนลูกฟุกกันบ่
พูดได้อีกพ่อจ้อยไปมั่งหัวเพิ่นละเพิ่นละแผนกหาหูครับ จัดไป
แค่สั่ง
เขาสืบไปแห้งอะไรเตี้ย
เพิ่นให้ฮอดหัวตัวตอนเราได้
พูดจี
เอาทุนมากี่เดี๋ยวรถมาใส่เอา
ท่านน่ะกำลังฝากปลาครับแต่ว่าจะไปเผาหัวรถข่อยเด้อพ่อแย่ปีชา
อย่าไปดังคักไรล่ะครับเพื่อนที่เบิดก้อนได้หมอท่านมาอยู่
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้จับมือประตูแน่นอนพ่อตา
จับแน่นอนขนาดเลย
เฮ้ยเสียบ พุ่นไปพุ่มนางอันหาไว้ว่าอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
บอลไทยครับโอมันกับว่าปานนี้เลยครับ
เว้ยไปพุ่มมาบันไดอีหลีวะเพิ่นนะ
แทงอยู่หลังอีกอยู่
แม่นอ่ะไปเผาปลาครับล้างไฟให้อยู่นกินทาครับซ้ำพยรุ่นมากครับ
เดี๋ยวจะช่วยจะบากัน
เอาเลยเอาเลย
ปลาจะบากัน เดี๋ยว
บ่เอาไม้ไผ่พญปีชา
บ่มีไหม
โอ้ยปานนั้นของเป็ดเทียบรดไม่สิเผาปลาเลยห่อลงงอกอยู่
ค่อยเจ้าของนี่ก็บ่
เออเอา
นั่นนั่นนั่น นั่นเห็นบ่
ไป
เนี่ยสุดยอดเลย
เกียร์ใส่กระลุยเลยบ่
เอาเลย
ตั้งนี้นางปลาเพียบครับฟักปลาดุกศิลาปานบ่ตาทุน
ครับครับ มื้อนี้ กิน สีกินดิบบ่งั้นน่ะมื้อนี้
ง่วยหมดแดงก็หลายคน
ไปกูหมองว่าเฮาไปกินจังซี่เห็นบ่
แม่นไต่ผักกระเดา
อยู่ใต้โฮมกระเดาพร้อม
นำอย่างเดียว
ก้อยปลาซิวก็สิมีเด้อมื้อ
โอ้ย
ก้อยปลาซิวก้อยกุ้ง ต้มปลาไหลลาบปลาดุกลาบมองลาบมองนี่พี่น้องลาบมอง
คักกว่านั้นซั่นว่า
นี่ลาบมอง
ปูนกูน่ะกำลังดูเดือดเลยพี่เจ้าพ่ม ปูนแท่งปลาไหลกำลังดูเดือดแล้ว
ปวกอ่างมันก็ เนี่ยเขาอยากมาเพิ่ม
แม่น
ปูน ผู้หลุดพี่น้องเลย
หูใหญ่เลย
มึงไงทีมึงเรื่องยังแข้งมึงครับ
เนี่ยเห็นว่า จังว่าพญแล้วว่าเอาแหลมแล้วสิว่าดิ กองเขี้ยพี่น้องมาตกห่วงครับอันนี้กำลังคู่สีสู้สีครับพี่น้องไฟซ้ายกับไฟยิ่งครับพี่น้อง
สีตัวสีหรอครับ
แมนแต่เป็นสู้สีนี่ออกแดงเนี่ยตา
ออกแดงเนาะ
ออกแดงเนี่ย
คะแนนได้ครับกับสูสี
แมน
ครับว่าบ่ได้ต้องมึงคะแนน
แล้วว่าเดี๋ยวกูกับเมียเปลี่ยนเสียกันแล้วว่ะ
แล้วว่าน้ำไม่กินแม่
ค่อยๆครับบ่ต้องฟ้าวก็ได้ตา ถือว่าสุดยอดเด้อพี่น้องมันธรรมดาครับรุ่นนี้
หางกัน หางกันหูปลาไหลตัวออกไปแล้ว
ปลาไหลหน่อย
เตี้ย
ตัวน้อยปล่อยมัน
มันว่ามันตัวน้อยเห็นหูใหญ่
โอ้ย
ตัวน้อยมัน
ว่ามันตัวน้อย
ก็ไปน้ำหูใหญ่นั่นล่ะ
ว่ามันขวดหูใหญ่ที่สุดหรอก
อยู่ในหูแมว
หูแม่มัน
ไปน้ำแม่มัน
มันแรงน้ำก้นแม่เสียงหันหัว
แม่
ลองมั้งครับ
มันเกลียนขาบนมบ่
มันหลุดออกจากนมซ้ำหมูหนูย่องตัว
ขึ้นหลังนี่
คันบ่ได้หามหนีแล้วมุมนี้
แม่เป็นไดกองเขี้ยวว่า
คักแต่เนาะ
เก็บตีนนั่นเด้อ
ยังบ่เด้อขาน่ะ
เอามาขึ้นมาทีหลังอะไรว่างกัน
เอา
มุมมันเป็นน้ำอม
ควรเห็นว่าเรากองเขี้ยว เห็นปลาไหลแล้วก็มันเด้อ
เดี๋ยวไปเนี่ยไปไม่ได้กัดขา
แน่ เอา
ตรงนี้ขาบขากึบมันว่ามันฉีกก็เดียน
แท่งถือกดตีนกันเด้อล่ะ
เดี๋ยวมาไก่ตีนข่อยเด้อ
อย่าแท่งตีนกันนะที่
ถือแก้วตะเด้งเน้นเขาเด้อ
ตีนก็ได้แต่เขาที่
แมนบ่เสียคือบิดพร้อมเด้อปากบ่ได้ก็นำเขาก็สู้เด้อ
เตียนกันดีกว่าก็เตรียมไปก้นเลย
<laughs> ถือตีนกันเสียไม่คน
มาก้นมาก้นมาสิว่าเลยแล้วมึงหนึ่งด่านฟ้องบ่ออกหรอก
ด่าแลก็ไว้เลยที่
เรื่องด่าแล้วมันเลย
นะ
มันนี่มองนี่มันเลือกอยู่ดิ
แม่นี่มันเลิกเอง
ตมอ่ะ
ส่วนต้ม
มึงเดี๋ยวมึงข้างหลังเรื่อยนะฮะเดี๋ยวมันโผล่หัวออก
มันจะอยู่ได้ล่ะมันจะมีอยู่ โอ้ปะตัวเอาหยังมาเสียดังจากของโลกวัน
เบิ่งแน่เด้อ
เนี่ยกี่ต้ม
กี่ต้ม
เบิ่งแน่เด้อเปิด
เดี๋ยวมันออกมาหลด
เป็นนั่นดินสองชั้นสามชั้น
แล้วเอาน้ำให้ไฟยิงอยู่ เขาน้ำอยู่โอ้ ฟองไปยากพี่น้องเลยน้ำลวด ทางนั้นแท่งถือก็จะเข้ากล้อง โอ้ยไปยากเนาะที่สิว่าจังได จุ๊บ ไปเนาะ
จึงเป่า
เอา
ตั้งไว้สักวันน้ำมันทำให้กินเนาะที่เอาหัน
เอามาข่อยกินก่อน
กินก้อนบัดนั้นทำวิธีไหม
นี่
เนี่ย
กินเถอะก่อน
เอาให้น้ำยกสอง
ไอ้นะ
เตรียมผู้ที่มาคนมาคนเลยสมไว้
เฮ้ยตัวบักไงตัวนี้
เอ้ยตัวบักไงเด้
ผู้ใดแท่งถือกะ
ไฟยิงไฟยิงครับนำคะแนนไปแล้วครับไฟยิงนำไปแล้วครับ
เตี้ย โอ้พี่น้องครับนี่
5-4
โอ้ย
5-4 5-4แล้วครับ
หาที่หาที่เอาจัดไปลุง
ครับเอาแล้วมั้ง
วนแล้วโอ้บักไงเลยตัวนี้
เอาเอา
บาดโอ้บักใหญ่ตัวนี้แหม
โอ้
พวน่ะ
บ่ทำของตาดอก
เฮ้ย
มันหลายเต็มเลยครับ
พูดพี่น้องเลย
มันหลายเต็มเด้อที่
เงาจักหน่อยครับ
เอาเอาเอา
เอา
เอา
โอ้โห
ว้าว
สูสีสูสี
ว้าว
เอา
สูสีเลยเว้ย
สูสีละเอ
จูจีเหรอแล้ววะ
สูสีแล้วออก
จูจีแล้ว
าสูสีออกแดงแล้วเอา
แดงเลย ฮะ เอ้
โอ
ย
โอ้ยหลายตัวเติมมาตัวนี้
้ เอาสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วเอา
นี่ครับพี่น้องฝีมือล้วนๆครับ
ฝีมือ ล้วนๆครับ
แมน
อยู่นี่มัน
มือนี้ว่าต่ำกว่า10 โลครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
แมน หันบ่เมื่อย
ฮอดมือแรงว่าให้เมียครับระวังเมืองฮอดตะเวนตกดินเนี่ย
แม่นเราเจ้าพระเจ้าให้แหลมหอดสองอัน
ตู้ไปดีอยู่ได้บ่บัดนี้
เอาแหลมผู้หัดสิเมียเจ้าสิว่าเด้เนาะ
บ่ได้กินฮอดเขาแล้วครับบ่อยากกินเขาเลยครับกำลังถือปลาไหลมัน
มือ
เขาสวยสิบ่กินน้ำหมูพอแล้วครับมื้อนี้เพิ่นว่าหมูแทงปลาไหลเนี่ย
แม่นแล้วผู้ถือถังก็ถือได้หมดมือก็ได้เด้
หมูกินก็กินไปพอนะ
บ่หมูแท่งกันว่าหูดังซีมันแล้ว หมูถือถังไว้จะคุ้มไม่อยู่
กำลังมันปลาไหลหลายเพิ่นสิบ่กินฮอดเขาเลยครับมันฮอด6 โมงแลงจังสิขึ้น ถ้าเว้นตกดินบ่เห็นหงพุ่นละ
ว้าวว้าว
เด้ไปเลย
เนาะตัวนี้เนาะ
เป็นตะถือ
ได้แล้วพี่น้องข้างงัดไม่อยู่
ว่าเป็นพ่อยางๆนี่เบิดบ่แม่นเด้
ว้าย
แยงน้ำยาก็ปุ่นก็เบิดอยู่หั่น
โอ้ยเจ็บ
ห่วยเงยคือทั้งฟ้าเห็นว่าขาเทวดาจังวะ เสียบหลายเรียมยากระปุ่นมื้อนั้นพากันเฮ็ด ใส่แล้วลุง มันสิใส่น้ำใส่นี่เองได้เอาเนาะ
ว่าไม่ได้อีกเนาะ
ไม่เครียดนี่แม่นเนาะ
ตีนขี้บ่ได้มีแต่บอกกันเอาใส่
ใส่ผู้เสียมก็ได้ถิ่มแล้ว
หยัง
เนี่ย
อย่าเฝ้าลงมาเอาดึงอันนี้ขึ้นเจ้านะ
เออ
โอ้ย
เอาเหลี่ยม
นี่ลุงดึงกันไปนะลุงเอาขาเคลียร์
ปลาตัวคนที่บ่ว่าเฮาดีกว่า
สาเขาเปลี่ยนไปแล้วงู
ดีนั่นแหละเฮาก็แทกง่ายไป
พุ่น
ละเอาทำมันละ
แก้วลงไปบัด
เดี๋ยวเอาไม้อันนี้ซักไว้
เว้ยงูปลา
งู
ตื่นเว้ย นี่เด้อบ่แท่งนี่
ต้องเอาตีงูไปเลย
จับมือเข้าไปแล้ว
สอนน้ำปลาไหลปลาเค็งไงตัวนั้น ปลาเข็งไง
ตัวนั้นที่ตีนกันนี่
ใช่
นั่นละ
ปลาดุก
ปลาเข็ง
ฮะไอ้ปุ้ยไปเบิ่งกันนะ
ตัวลุง
ไอ้สองครับ
เตี้ย
ไอ้สองนี่หั่น
เอา โอ้ผู้ใด
กับตัวนึง
นี่นี่นี่
พอแล้ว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 เออมาไม่ลุง
เอา
เอา
ถือคู่อย่างเดียวเลย
เอา
ถือคู่อย่างเดียว
คู่ขึ้นแล้วละหางขึ้นแล้วขึ้น นั่นนั่นนั่น
มีองค์มนต์
ใส่
นี่
ไปใส่
ลงมาสิ
เดี๋ยวหมุนอยู่ทางพุ่นแล้วหมุนรัดทางนั้น
รับ
ออกมาทางพี่เราเห็นหางแล้ว
นั่นนั่น
นั่นนั่น
เอา
เอา เอาเอา
ไปใส่ละ
นั่นนั่นเอา
เอา
เอา
โอ้ย
แง่เด่นอยู่ที่กูยานบ่ได้เด้อที่
เอาแหลมถิ่มโลกเขาเกี้ยงไงปานนี้ บาดนี้
ดีละ
บาดนี้บ่ได้เอาแหลมเลยครับพี่น้องบาดนี้ปลาไหล
หูหยังนั่นหูปลาไหลตัวนั้น
แม่มึง
หูเก่าติ
มันแม่นบ่บุ แม่มึงเนี่ยนั่นดังกึกๆอยู่นั่น
วน
โอ้ย
ถึงหัวยาไว้
หอย
ทางหางมันออกมา โอ้ยปูกับย่านพ่อปูกับแลนมาเมื่อแล้วย่าน แปลงแหลมทางพ่อมึง
ล่าน้ำพ่วน
พอไป หูบ่นั่น พุ่น โอ้ปะเนี่ยหาหูแล้วก็หาดีเว้ย
หาดีตัว
ใส่โอ้ยขี้ไก่เดียน
โอ้ยว่าปลาไหลหน่อย ตาบ่ดี
มีหยังอีก โอ้ย เดี๋ยวบอกลุงน้องกลได้เพียง
ตัวกันคนนึง
คนบ่เฮ็ดแบบนี้
งูงูงู
ปลาไหลแข็งเลย หัวทบลบอยู่
พี่น้องปลาไหล
บ่มี
นี่ก็ตัวนี้เลย
นี่พี่น้องปลาไหล นี่
เอาไว้แล้ว
นี่พี่น้องเอ้ย เอานี่ก็คลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเสียดปลาไหลครับผู้หนึ่งท่านได้คืนจากสาอยู่
กำลังมันเพิ่นว่า6 โมงแรงครับ6 โมงแรง
กองหนุนมาอีกครับผู้หนึ่งครับมันนี้ก็จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับสำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนครับหมานสุขุสุขคนครับ
10 โล
สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนครับโชคดีความสุขครับ
ครับโอ้ทีมงานหลายครับวันนี้ทีมงาน